สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเรามาแนะนำ Nissan Cefiro รถยนต์ปี 02 นะคะ กว้างๆนะคะทุกท่าน ตัวรถกว้างมากๆเลยนะคะ รูปโฉมก็สวยงามนะคะ เป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้ตอนนี้ราคาเบาๆนะคะ เพียง 65,000 บาทเท่านั้นค่ะ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ รถไม่แก๊สด้วยนะคะ ขับเดินทางไกลได้สบายเลยนะคะทุกท่าน 65,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะคันนี้ ไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ เดิมๆค่ะทุกท่าน สภาพเครื่องยนต์ก็เดิมๆนะคะ เป็นนิสสัน ตามในรูปนี้เลยนะคะ ตะเข็บเดิมๆค่ะซ้ายขวาเนาะ ภายในค่ะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ ทุกท่านดูแลง่ายนะคะ นั่งสบายกว้างๆนะคะ ห้องโดยสารกว้างมากๆเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ